บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997 กลับมาแล้วจ้าพี่ๆกลับมาแล้ว 234 บารมีบอนกลับมาแล้วจ้า เนื่องจาก ห่างหายไปหลายวันนะพี่เนาะไม่ได้ไลฟ์น่าจะ 4-5 วันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เกมนะพี่เนาะเกมเรียบร้อยจ้ะทั้งแดดทั้งฝนก็ ไข้ ไอ ปวดหัวมาครบเลยนะพี่มาครบเลยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะพี่เริ่มดีขึ้นนะเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วมา กลับมาพาชมบอนสีบอนสวยกันต่อเสียงอาจจะแหบแห้งขาดหายไปบางช่วงนะครับพี่เนาะก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ กำลังฟื้นแต่คือ คิดถึงน้องบอนนะพี่เนาะก็เข้ามาเดิน ไม่ได้เข้าสวนประมาณ 3-4 วันแล้วครับพี่เนาะ3-4 วันตั้งแต่ไข้นะโอ้อากาศร้อนจัดเย็นมาฝนตกเช้ามาร้อนจัดเย็นมาฝนตกอยู่ไงพี่สลับกันเรียบร้อยครับ อ่ะก็ดูแลสุขภาพเลยเนาะค่าจะส่งครับแจ้งค่าจะส่งก่อนจะส่งไปรษณีย์นะครับผม50 บาทเด้อยังมีโปรเรายังอยู่นะพี่เนาะ3ต้นโปรครบ3ต้นจะส่งให้ฟรีจ้ะมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้จ้า0649310997เดี๋ยวมีออเดอร์สาวน้องก้อย รับสายจ้าว่าจะให้น้องก้อยมาไลฟ์เนี่ยผมว่าจะถือกล้องให้นะพี่เนาะน่าลองนะให้น้องก้อยมาเดินไลฟ์เปลี่ยนเสียงกันบ้างเปลี่ยนเสียงกันบ้างให้เสียงกับสาวๆมาเดินไลฟ์บ้างเนาะเดี๋ยวผมจะถือกล้องอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะพี่เนาะน้องก้อยก็ป่วยเหมือนกันครับพี่เพิ่งจะฟื้นกันทั้งคู่ติดกันไปติดกันมาอยู่นี่แหละเนาะ เขาติดผมผมติดเขาอยู่นี่แหละอ่ะเริ่มกันที่สายพระเนตรครับพี่สายพระเนตรไซส์ใหญ่แม่พันธุ์6นิ้วจ้ะนี่เลยครับพี่ ไซส์ใหญ่ให้ดูด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตสายพระเนตรใหญ่แม่พันธุ์500 บาทจ้า กัดสีสวยแดงแป๊ดมาแล้วสายพระเนตรแม่พันธุ์ สวยๆต้นใหญ่กระถาง6นิ้ว ถัดมาที่ด้านนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงครับผมแม่ฟ้าหลวงเนาะด่างสวยๆไม้ชมพูไม้ใหม่หน้าหวานแม่ฟ้าหลวง500 บาทเช่นกันครับพี่กระถาง6นิ้วด้านข้างจ้ะต้นใหญ่ต้นโตครับพี่ไม้ส่วนนี้เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ไม่ต้องกลัวว่า เอาไปเลี้ยงแล้วจะไม่รอดนะพี่ไม่ใช่ไม้เล็กนะไม้ไซส์ใหญ่กระถาง6กระถาง8ทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวต้นไหนเป็นกระถาง8ผมจะบอกเป็นกระถาง8นะพี่ต้นไหน6ถึง6เนาะจะได้รู้ไซส์รู้ขนาดกันอ่ะต้นนี้แม่ฟ้าหลวง500 บาทจ้ะ ไซส์ใหญ่หน้าสวยๆด้านในไซส์ใหญ่ต้นโตเช่นกันกำปั่นทองครับพี่กำปั่นทองนี่เลย หน้าสวยใบใหม่นี่ใบใหม่ด่างทองออกมาเลยกระดูกแดงด่างทองครับพี่กำปั่นทองต้นใหญ่เหลือต้นเดียวของสวนแล้วหมดแล้วหมดเลยจ้ะต้นนี้เอาไป250ครับพี่ต้นใหญ่ กระถาง6 เช่นกันนี่ กำปั่นทองต้นโต250 บาทจ้ะเหลือต้นสุดท้ายแล้วพี่ ต้นสุดท้ายแล้วกำปั่นทอง นี่ใบใหม่ สวยชัดเจนครับผม ถัดมาด้านนี้เป็นเทวีสุริยาไม้ชมพูหน้าสวยกระถาง6นิ้วเช่นกันเทวีสุริยา300จ้าต้นที่1นี่ต้นที่1เนาะ เทวีสุริยาต้นที่2จ้ะต้นที่2นี่ครับพี่ไซส์ด้านนี้เนาะนี่ กระถาง6ไม้โตทั้งนั้นไม้ต้นโตทั้งนั้นนะพี่ เอาไปเลี้ยงรอดปลอดภัยแน่นอน300 บาทเทวีสุริยาต้นที่2จ้ะ ถามมาตรงนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงเนาะแม่ฟ้าหลวงอีกหนึ่งต้นแม่ฟ้าหลวงต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงต้นที่สองกระถาง6 นิ้วด่างสวยๆต้นโตเช่นกัน นี่จ้ะให้ดูด้านข้างกันเลยชัดเจนเนาะไซส์ใหญ่หน้าสวย500 บาทเทวีไม่เทวีขอไปพี่แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงต้นที่สองต้นที่สอง ด่างสวยๆเลยต่อไปไม้ใหญ่กระถาง อันนี้น่าจะเป็นกระถาง10 นิ้วครับพี่ <coughs> 8 นิ้วไม่อยู่ละ8 นิ้วไม่อยู่กระถาง10 นิ้วละ เพราะว่า8มันน่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงกระถาง10 นิ้ว เลกาซี่จ้ะเลกาซี่ เขียวตาแดงแดงตาเขียวสวยๆเลยเข้มมาก 2,000 บาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถาง10 นิ้วด้านข้างจ้ะ นี่เลย ใบดกแน่นหลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ออกมาเลยครับพี่ ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เรกาซี่ 2,000 บาทครับผมต้นนี้ครับพี่ 2,000 บาท ไซส์แม่พันธุ์ ต้นนี้ปีศาจแดงจ้ากระถาง6 นิ้วปีศาจแดงหน้าด่างแดงสวยๆเลยจ้าพี่นี่จากกระถาง6ด้านข้างเนาะ โอ้หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วปีศาจแดงไม้ใหม่ไม้แรด่างสวยเลยจ้าต้นนี้500 บาทจ้า กระถาง6 นิ้ว6 นิ้วอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะพี่เนาะนี่เลยจ้า ปีศาจแดงปีศาจแดง แต่น่าจะเห็นความด่างชัดเจนนะพี่เนาะย้อนแสงไปนิดหน่อยอะมณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้ะต้นนี้ หน้าแผงฟอร์มสวยใบดกด้านข้างจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผง200 บาทต้นนี้ เดี๋ยวผมยกออกมาที่ก็ดีกว่า วางห่างๆกันพยายามไม้ผมจะ จริงๆผมจะชอบวางห่างกันนี่เพราะว่าเขาจะได้ไม่คอยืดคอยาวนะฟอร์มจะได้สวยแบบนี้นะครับผมก็คือว่าเขาจะไม่แย่งแสงกันเนาะถ้ายิ่งไม้เบียดกันนะครับเขาจะยิ่งคอยืดคอยาวนะพี่เนาะเพราะว่าเขาจะพุ่งหาแสง แย่งกันหาแสงพยายาม วางให้ห่างกันนะพี่เนาะวางให้ห่างกันเฮ้ยต้นนี้หน่อมาแล้วอ่ะ นี่เลยจ้ะ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ หมอชาญยุทธหมอชาญยุทธครับพี่หมอชาญยุทธใบกลม ชมพูป้ายเขียวมีหน่อแล้วนี่จ้ะ มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อหมอชาญยุทธเอาไป200 บาทครับพี่พร้อมหน่อด้วยพร้อมหน่อด้วยหมอชาญยุทธใบกลมใครชอบไม้ใบกลมเนาะ นี่จ้ะ มีหน่อพร้อมและต้นนี้เป็น9ทับ9ทับหน่อ9ทับหน่อครับพี่9ทับไม้แยกหน่อ9ทับไม้แยกหน่อนี่จ้ะ ด้านข้างเนาะโอ้ยหลอดไม้ดัง แจมออกมาเลยหลอดไม้ดังแจมออกมาเลย9ทับไม้แยกหน่อ200 บาทจากกระถาง6 นิ้ว กระถาง6ไม้หน่อต้นใหญ่ นี่หน้าด่างสวยหลอดใหม่ก็ด่างสวยออกมาแล้วครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน9ทับมากันที่นะเมืองนนท์แม่พันธุ์8 นิ้วครับพี่8 นิ้ว อันนี้ให้ดูหน้าแม่ก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าลูกมีหน่อด้วยมีหน่อด้วย อ่ะฟอร์มเต็มเนาะนี่เลยกระถาง8เบิ่มเบิ่มล้นๆเต็มถาดเลยนี่ครับหน่อครับผม หน่อขึ้นมาสวยกับแม่แท้หลาว เดี๋ยว มีกี่หน่อดูหน่อย ตรงนี้นะครับพี่เนาะชัดเจนจ้ะ2 หน่อ2 หน่อ นี่ หน้าชมพูทอง2 หน่อสวยๆครับพี่ สวยแซงแม่แล้วเหลาสวยแซงแม่แล้วเหลากระถาง8 นิ้วณเมืองนนท์ใหญ่ แม่พันธุ์ พร้อมหน่ออีก2หน่อครับพี่รวมแม่เป็น3ต้นในกระถางเลย แล้วก็ผมว่าหน่อน่าจะมีผุดขึ้นมาอีกแล้วแต่แค่ยังไม่โผล่ดินออกมาเนาะ500 บาทพอครับพี่ตัวนี้ กระถาง8นิ้ว คุ้มมากเอาไป500พอนี่ ต้นใหญ่ๆบิ๊กบึ้มแบบนี้เลยครับพี่ แพ็คถึงรอดปลอดภัยแน่นอนครับพี่บอนหลักร้อยผมแพ็คหลักล้านมีรองใยสังเคราะห์ให้อย่างดีแล้วก็กันกระแทกพร้อมอีกครับพี่รอง2ชั้น3ชั้น ถึงมือปลอดภัยถ้าพี่ๆที่เคยเอฟกับผมแล้วจะรู้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจอยากให้เปิดใจลองครับพี่ไม้ใหญ่แพ็คจนชินมือหันแหละอ้าว500 บาทคุ้มมากครับพี่น้ำมังนนต้นนี้ แม่พันธุ์เลยใหญ่ๆ มาครับพี่กลับมาที่ไม้ใหม่ไม้แรของเรากันต่อกระถาง5.5 นิ้วต้นนี้ชื่อว่าบังเกิดเกล้านะครับบังเกิดเกล้าไม้ป้ายสวยๆกันเลยครับพี่ นี่เลยจ้ะ บังเกิดเกล้าลูกของสยามนฤมิตครับพี่ลูกของสยามนฤมิตเป็น ลูกไม้ที่เพาะเมล็ดออกมาจากสยามนฤมิตเนาะ ต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าบังเกิดเกล้าเอาไป350ครับพี่สวยๆเลย บังเกิดเกล้ากระถาง 5.5 นิ้ว นี่จะด้านข้างใบไม้ป้ายแจ่มป้ายเลิศสวยๆบังเกิดเกล้า ต่อมาที่กาบเหลืองครับพี่กาบเหลืองกาบเหลืองนี่เทพพสุธากาบเหลืองป้ายเขียวจะบีบอลกาบเหลืองป้ายเขียวเนาะนี่ด้านข้างกระถาง 5.5 เช่นกันเทพพสุธา เอาไว้350ครับพี่จัดไปครับราคาดีราคาโปรราคางามคุ้มๆ350เทพพสุธาต้นที่1ต้นที่1เนาะ ของผมถ้ามีอีกผมขึ้นให้เผื่อเลือกอยู่แล้วพี่ถ้าต้นไหนมีต้นเดียวคือขึ้นแค่ต้นเดียว <laughs> ถ้ามี2ต้น3ต้นขึ้นให้เผื่อเลือกอยู่แล้วอะต้นนี้ใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเลยฮาร์ปครึ่งครึ่งเทพพสุธา350 บาทต้นที่2จ้า ถ้าเสียงไม่ชัดรบกวนที่พี่เร่งเสียงเร่งเสียงโทรศัพท์เร่งเสียงทีวีหน่อยเนาะเพราะว่าเสียงผมสุดได้แค่นี้จริงๆ <laughs> เพิ่งฟื้นครับพี่เพิ่งฟื้นขออภัยในความเพิ่งฟื้นด้วยอ่ะพรพุทธะนี่พรพุทธะครับพี่ไม้ด่างเหลืองเม็ดขาวแดงสวยๆพื้นใบเขียวนะแล้วก็ด่างเหลืองทองเม็ดขาวแดงแบบนี้จ้ะ พรพุทธะพรพุทธะ นี่เลยแจมแจม พรพุทธะเอาไป300 บาทกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วพรพุทธะ300 บาท นี่เลย แล้วก็มีอันนี้ อมรรัตนโกสินทร์จ้ะอมรรัตนโกสินทร์ ต้นนี้นี่ใบใหม่เนาะ300 บาทครับอมรรัตนโกสินทร์กระถาง6นิ้ว บัวสวรรค์บัวสวรรค์ใบดกแน่นมากหน้าชมพูป้ายชมพูสวยทับอีกทีด้านข้างจ้ะ ใบดกๆแน่นๆบัวสวรรค์200บัวสวรรค์200จ้านี่เลย ด้านในเป็นณเมืองนนท์เนาะณเมืองนนท์ใหญ่ครับพี่อ่ะผมเอื้อมมาแล้วกันนะครับพี่เนาะนี่ณเมืองนนท์นี่ด้านข้างครับพี่ หน้าชมพูสวยณเมืองนนท์200ต้นนี้ครับพี่ณเมืองนนท์200พอ แล้วก็มีเมืองนครชุมเมียงนครชุมครับพี่ นี่เลยหน้าป้ายสวยลึกเมืองนครชุม200 บาทเช่นกันครับกระถาง6นิ้ว ด้านข้างครับนี่เลย เมืองนครชุมต้นที่1ต้นที่1นะครับพี่ต้นที่1เนาะ เมืองนครชุม ต้นที่2ต้นนี้จะด้านในไซส์ใหญ่เช่นกัน6นิ้วอ่ะผมถ้ามือผมจับถึงผมเอื้อมให้ดูด้านข้างเลย นี่เลยจะได้เห็นความใหญ่เนาะเมืองนครชุม200ต้นที่2จ้ะ ด้านในเป็นเทวีสุริยาต้นที่3แล้วกันนะครับพี่เนาะขึ้นก่อนอันนี้ไปแล้ว2ต้นเทวีสุริยา300 บาท กระถาง6นิ้วต้นนี้ต้นที่3จ้ะ นี่ให้ดูด้านข้างด้วยนี่ ฟอร์มใหญ่ต้นโตครับพี่ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปแล้วจะไม่เลี้ยงไม่รอดเนาะรอดทุกต้นแน่นอนจ้ะ ต้นนี้ รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองกระถาง6นิ้วจ้ะ200 บาท นี่ด้านข้างครับผมอ๋อหลอดใหม่หลอดใหม่ นี่หลอดใหม่ โอ้โหด่างชมพูทองออกมาเลยครับพี่ด่างชมพูทองมาเลยหลอดใหม่เนาะ สวยแจ่มจริงตัวนี้รุ่งเรือง แล้วก็มีดาริกานะครับดาริกาลาริกา200กระถาง6ครับพี่หลอดใหม่ ด่างเหมือนออกด่างเหลืองนะพี่เนาะด่างเหลืองเหมือนออกด่างเหลืองทอง ไม้ต้นนี้จะมีด่าง3หน้านะพี่เนาะจะมีด่างขาวด่างชมพูแล้วก็ด่างเหลืองทองแล้วแต่ใบไหน น้องจะออกไว้แบบไหนนะครับพี่อย่างเนี้ยใบใหม่ออกเหลืองแหละ ออกเหลืองทองเลยใบนู้นด่างขาวเงี้ยครับพี่ มี3สีไม้3สี ดาริกา200จ้ะ อันนี้เป็นนางรักสดกับองค์หญิงทอฝันนะครับอยู่ในกระถางเดียวกันเนาะ150 บาท6นิ้วฟอร์มกอคู่นางรักสดกับทอฝัน ส่วนต้นนี้เป็น9ทับกับนางรากสดจ้ะ9ทับกับนางรากสดเอาไป150ปอครับพี่150ปอเนาะ นี่9ทับด่างแดงกับนางรากสดเขียวป้ายแดงนี่อยู่ในกระถางเดียวกัน150ครับผม ไม้ใหม่หน้าสวยต้นนี้มีนามว่าหนึ่งในสยามนะครับพี่ๆจัดไปกระถาง6นิ้ว หน้าด่างสวยหวานมากหนึ่งในสยาม200ต้นที่1นะครับผมต้นที่1หนึ่งในสยาม200จากต้นที่2นี่เลยด่างนี้ด่างดีไม้ด่าง ไม้ใหม่หน้าสวยจะไม้ด่างต้นนี้หงทองหงทองไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยกระดูกแดง เข้มสวยพื้นเขียวขี้ม้าครับพี่ด่างชมพูแดงทับอีกที ต้นนี้6นิ้วหงทองใหญ่จัดไปครับพี่250จ้ะ หน้าด่างสวยๆหงทอง นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ผมให้ดูด้านข้างครับพี่นี่เลยบิ๊กบึ้มจริงๆเนาะ แล้วก็ด้านในเป็นบอนด่างพระธาตุพนมนะครับเอ๋ นี่จ้ะพระธาตุพนมปลูกคู่ฟอร์มกออยู่กับ9ทับเนาะพระธาตุพนมกับ9ทับ200 บาทจ้ะฟอร์มกอต้นนี้ มีหงทองอีกหนึ่งต้น ด่างสวยเช่นกันครับพี่นี่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขยับต้นนี้ก่อนโอ้โห นี่หงทองต้นนี้ ด่างสวยๆครับพี่หงทอง250เช่นกันจ้าหงทองต้นที่2เนาะ นี่กระถาง6ด้านข้าง หงทองต้นที่2 250 บาทจ้ะ ถัดมาต้นนี้เป็นเศรษฐีเรือทอง เศรษฐีเรือทองครับพี่นี่ด้านข้างเลยหลอดใหม่มาอีกแล้ว ด่างสวย200 บาทครับเศรษฐีเรือทอง6 นิ้ว6 นิ้ว แล้วก็เทพสายลุงนะครับ เทพสายลุง ด่างจัดจ้านเลยสวยมาก200 บาทจากเทพสายลุง นี่ แล้วก็มีไม้แยกหน่อนะครับพี่เป็นปราสาทเพชรเนาะนี่เลยป้ายแดง แจ่มมากเป็นไม้หน่อนะครับกระถาง6 นิ้วไม้หน่อปราสาทเพชร500 บาทจ้ะหน่อที่1หน่อที่1หน่อที่1หน่อที่2หน่อที่2แล้วแต่ชอบนะพี่ชอบหน่อไหนจิ้มหน่อนั้นนะครับผม หน่อที่3จ้ะ กระถาง6หน่อละ500เท่ากันหมดเลย ชอบหน่อไหนจิ้มหน่อนั้นปราสาทเพชรหน่อที่1 2 3ครับผม ตรงนี้ไม้หน้าหวานจะไม้หน้าหวานชื่อว่าพรรัตนะนะพี่เนาะด่างชมพูสวยมากเลยใบใหม่จะออกชมพูออกไปทางส้มๆแล้วนะพี่เนาะสวยเลยจ้ะพรรัตนะกระถาง6 นิ้ว200นี่จ้ะ6 นิ้วด้านข้างครับพี่ต้นโตด้านอยู่วางคู่อยู่กับบุษลินตรงนี้นะครับบุษลิน200จากกระถาง6 นิ้วเช่นกันไซส์ใหญ่ต้นโตบุษลิน200 บาท9 ทับ9 ทับฟอร์มกอปลูกคู่อยู่กับมงกุฎจักรพรรดินะครับพี่น้องนี่เนาะบอนด่างมงกุฎจักรพรรดิกับ9 ทับจ้ะ2ต้นคู่ฟอร์มกอ200 บาท9 ทับนี่ต้นนี้ออก2หน้านะพี่เนาะ หน้าด่างแดงกับเหลืองทองและเหลืองทองฮับครึ่งเลย นี่เลย2หน้าในต้นเดียวกัน ต้นนี้กอสวย6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้ว200แล้วก็มีราศีมีนหน้าแผงนะครับหน้าแผงพร้อมหน่อด้วยพร้อมหน่อน้อยจ้ะนี่เลย พร้อมหน่อน้อยกระถาง6 นิ้ว ต้นโต ราศีมีนพร้อมหน่อต้นนี้เอาไป200พอครับพี่206 นิ้วพร้อมหน่อเลย4ต้นเห็นไหมวางอยู่ด้วยกันตรงนี้ สวยมากเปิดตู้มานี่เด่นคักเลย สนใจต้นไหนครับพี่เสียงผมเริ่มไปแล้วสนใจต้นไหนเนาะ0649310997แล้วกันนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะ เดี๋ยวขออภัยไปโดบยา อัดน้ำอุ่นก่อนนะครับพี่เนาะเสียงเริ่มแหบเริ่มแห้งเริ่มไปแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะครับพี่เนาะ มาให้พอหายคิดถึงกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ